สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านสีสันสดใสนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่บนพื้นที่กว้างมากเลยค่ะ พื้นที่ขนาดเกือบ สามร้อย ตารางวาเลยนะคะ เน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่าเกือบค่ะ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ พร้อมห้องครัวและห้องนั่งเล่นนะคะ ภายในนะคะ ยังสวยค่ะทุกท่านสภาพพร้อมเข้าอยู่ได้เลยทีเดียวนะคะ กว้างขวางค่ะ จอดรถได้ถึง สาม คันนะคะ หน้าบ้านติดถนนสาธารณะค่ะ บริเวณรอบบ้านก็กว้างขวางสามารถปลูกสวนปลูกต้นไม้ ต่อเติมเพิ่มได้อีกนะคะ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ อยู่ที่ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ มีไฟฟ้า มีประปานะคะ บ้านสภาพรีโนเวทใหม่นะคะ เป็นบ้านมือสองนะคะ อยู่ห่างจากศาลจังหวัด หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากราชภัฏ สอง กิโลเมตรนะคะ มีพิกัดของแปลงใส่ไว้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมด้วยค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทรได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลย JK โน ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เรียบร้อยนะคะ สำหรับตอนนี้ JK โน ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ